สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาทำปลาชุบแป้งทอดเนี่ยค่ะอันนี้เราซื้อปลามาจากโลตัสนะคะ แล้วก็ละลายแล้วแต่นี่ เป็นน้ำเยอะเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างเกลือก่อนค่ะเดี๋ยวเทออกมาให้ดู จะเป็นแบบนี้ เหลือชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวขอไปล้างเกลือก่อนนะคะ เราล้างปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะปลาพวกนี้จะเนื้อจะจืดมากค่ะเพราะไม่มีรสชาติอะไรหลงเหลือเลยนะคะเราก็ปรุงรสด้วยนะคะผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ บ้านนี้เนื่องจากลูกแพ้นะคะก็เลยจะไม่ใช้เยอะค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไป นิดนึงค่ะพอประมาณอย่าเยอะมากนะคะเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็ พริกไทยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันงานะคะ มือเลอะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันนะคะ เราใช้แป้งทอดกรอบนะคะใช้ตัวนี้ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราลองดู เนี่ยนะคะใส่ ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำเย็นเข้าไปนิดหน่อย เราไม่ต้องการให้แป้งใสนะคะเราเอาข้นๆหน่อยค่ะ นี่ก็ยังข้นอยู่เดี๋ยว ต้องเอา น่าจะ ประมาณนี้ นะคะเอาเอาข้นๆนะคะเอาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาปลามาจุ่ม เนี่ยนะคะเราเราข้นเนี่ยค่ะประมาณนี้ ถ้าใสถ้าใสกว่านี้แป้งจะไม่ค่อยเกาะนะคะ เดี๋ยวเรา ฝั่งนี้ก็เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ เราปลา ไม้จิ้ม จริงๆจริงๆถ้าเราไม่ผสมน้ำนะคะเราเอา เขาเรียกอะไรเอาไข่มาผสมใบหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ทีนี้ว่าพอดีไข่หมดไม่ได้ไปซื้อ นี่ค่ะแบบนี้ แล้วเรามาใส่นี้ เดี๋ยวทำให้ดูสองสามชิ้นนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นก้อนๆอย่างนี้ค่ะ ขนมปังยี่ห้อนี้จะ ชิ้นใหญ่จริงๆต้องบดให้แหลกกว่านี้อีกจะเกาะดีกว่านี้ค่ะอันนี้ชิ้นใหญ่ไป นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอ ชุบปลาก่อนนะคะ นี่นะคะทุกท่านนี่ค่ะปั้นเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปลาแพนกระเซียส คลุกฝุ่น ใช่หรือเปล่านี่ <laughs> จริงๆก็เกล็ดนมปังเลยค่ะเดี๋ยวตั้งกระทะอยู่นะคะ นี่นะคะเราตั้งกระทะร้อนนะคะไล่ความชื้นจากกระทะออกหมดแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจริงๆเราใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะข้างขวดเขาเขียนน้ำมันพืชน้ำมันพืชไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันพืชค่ะจริงๆเขาต้องเขียนว่า น้ำมันปาล์มเวลาใช้เด็กๆไปซื้อค่ะเด็กจะ หาไม่เจอต้องเดินสองรอบ เพราะเขาบอกน้ำมันถั่วเหลืองก็เป็นน้ำมันพืชเหมือนกัน นี่เรา อยากให้ผู้ขายระบุให้ชัดเจนเวลาใช้เด็กไปซื้อมันลำบากในการซื้อนะคะ รอกระทะร้อนนะคะเออไม่ใช่รอน้ำมันร้อนนะคะเราค่อยใส่ปลาค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะนี่ค่ะเราเอาเนื้อปลาเราหย่อนลงไป ไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางร้อนค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิก อันไหนที่ลงก่อนก็จะเหลืองก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อน อันนี้ได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาขึ้น ตักตะกอนออกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอา หมดแล้วค่ะ พอดูว่าเริ่มเหลืองนะคะเราก็กลับข้างค่ะ ถ้าไฟอ่อนเกินไปก็จะอมน้ำมันนะคะเราต้องเปิดไฟกลางแล้วก็ค่อนไปทางแรงค่ะ นี่ค่ะทุกท่านสุกแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นกันเลยนะคะ ปิดแก๊สแล้วค่ะนี่ให้สะเด็ดน้ำมันกัน <laughs> นี่นะคะทุกท่านนี่ เดี๋ยวเลือดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เรียง จึ๊บ ผงชีสเราค่ะ อืม อืม สุก อร่อย เนื้อเค็มกำลังดีค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอฉีก นี่ค่ะ